Check the mic and make sure it sound right, boy.
วันนี้ผมจะมารีวิวพลาสติก kit Bumblebee จากแบรนด์ Trumpeter ครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler ครับ เจ้า Bumblebee กล่องนี้เป็นโมเดลแบบประกอบของ Trumpeter นะครับ เป็นลักษณะงานประกอบคล้ายๆกับ gunpla โมเดลกล่องนี้นี่ผมไม่มีข้อมูลมากนักนะครับ เรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นงานลิขสิทธิ์นะ อันที่จริงเนี่ยสำหรับผมแล้วผมว่ามันน่าแปลกใจอยู่นะ เพราะว่า Trumpeter เนี่ยปกติจะเน้นเรื่องการทำสเกลโมเดลเป็นหลัก ไม่ค่อยได้เห็น Trumpeter มาทำลายที่เป็นกระแสหลักแบบนี้เท่าไหร่ แต่จริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นการลองขยายตลาดของเขาก็ได้นะครับ ที่จะทำลายที่มันดูเป็น mainstream มากขึ้น part แต่ละชิ้นนะครับก็จะมีการลงสีมาเรียกว่าค่อนข้างสวยงามทีเดียว ซึ่งตรงนี้อาจจะต่างจากกันพลานะครับ เพราะว่ากันพลาเนี่ยโดยมากส่วนใหญ่ใน part เล็กๆ1ชิ้นก็จะเป็นสีแค่สีเดียว ไม่ได้เป็นสีทำมาลักษณะนี้ แล้วก็รายละเอียดใน part แต่ละชิ้นเนี่ยก็นับว่าสวยงามดีทีเดียวครับ หลังจากเริ่มลงมือประกอบนะครับ ผมสังเกตได้ว่า part บางส่วนเนี่ยเป็นพลาสติกนิ่มๆคล้ายๆกับยาง ซึ่งในงานพลาสติก kit เนี่ยเห็นไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะที่เราคุ้นชินกันเนี่ยมักจะเป็นพลาสติกแบบแข็งๆมากกว่า เวลาประกอบนะครับ เท่าที่ผมสังเกตก็คือบางจุดเนี่ยต้องออกแรงหน่อย แต่ก็ไม่ได้ต้องกดแรงเหมือนโมจินทั่วๆไปนะครับ หลังจากประกบไปแล้ว part แต่ละส่วนนี้ทำได้ค่อนข้างสนิท เรียกว่าไม่ต้องใช้อาร์ไนท์ตกแต่งหรือว่าเหลาเดือยอะไรเลย อันนี้ถือว่าทำได้ดีครับ ในด้านของวัสดุแล้วก็การดีไซน์นะครับ เท่าที่ผมสังเกต เขาแบบใช้พลาสติกที่เป็นพลาสติกนิ่มๆที่คล้ายๆยางเนี่ยครับ ผสมผสานกับส่วนที่เป็นพลาสติกที่เป็นสีเหลืองมันวาว แล้วก็ส่วนที่ทำสีโครมมานะครับ เข้าด้วยกันแล้วผมรู้สึกว่ามันดูลงตัวสวยงามดี ผมว่าอันนี้ต้องชมคนออกแบบเลยแหละ ว่าไอเดียทำได้ดีจริงๆ จากการลองต่อนะครับ เท่าที่ผมสังเกตก็คือเจ้า Bumblebee ตัวนี้ข้อค่อนข้างฝืดทีเดียว โดยข้อขยับเนี่ยก็จะเหมือนชุด kit ทั่วๆไปก็คือเป็นข้อธรรมดาไม่ได้เป็นเฟืองนะครับ ผมมีคำแนะนำเล็กน้อยเวลาประกอบนะครับ ก็คือเวลาเราจะใส่ส่วนแขนเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเอาประตูด้านหลังกับหัวเนี่ยครับออกไปก่อนหรืออย่าเพิ่งใส่ เพราะเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยแขนค่อนข้างใส่ยากเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราออกแรงมากหน่อยเนี่ยครับอาจจะไปโดนไอ้ส่วนที่เราใส่ไว้อยู่แล้วนะครับ เสียหายหรือว่าข้อมันหักหรืออะไรอย่างนี้ได้ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่ดีกว่า ตัวนี้ใส่แขนก่อนปลอดภัยที่สุดครับ หลังจากต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพรวมของหุ่นตัวนี้นะ ผมว่าอย่างแรกเลยก็คือข้อมันเนี่ยค่อนข้างฝืด ผมว่ามันฝืดกำลังดี ส่วนตัวนะ เวลาผมเล่นผมก็ยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจอยู่ดีตรงช่วงแขนนะครับ ผมรู้สึกว่าไอ้จอยยางตัวนี้มันดูเหมือนไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ คนอื่นอาจจะไม่เป็นก็ได้ ในด้านของ detail นะครับ ผมรู้สึกว่าตัวนี้ทำมาสวยเลยทีเดียว แน่นอนว่ามันอาจจะยังไม่ perfect นะครับ เพราะว่าตรงส่วนที่เป็นสีเทาส่วนที่เป็นอะไรเนี่ย ไม่ได้มีการลง wash หรือว่าไม่ได้มีการทำไฮไลท์ให้มันดูเด่นขึ้นอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าที่ทำมาตรงนี้ผมว่าพื้นฐานออกมาเลยเนี่ยลวดลายที่ทำมาปั๊มมาได้สวยงาม อันนี้ส่วนตัวค่อนข้างชอบครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าคนที่เคยจับพวกของเล่น Transformer มาน่าจะไม่ชอบก็คือ อย่างแรกตัวมันเล็กนะครับ ตัวในขนาดค่อนข้างเล็กทีเดียว แต่ผมก็พอเข้าใจนะ ผมว่าเขาน่าจะผลิตไซส์นี้มาเพื่อให้เล่นกับหุ่น Transformer ที่กำลังจะตามมาในซีรีส์เดียวกันนะครับ อย่างข้างกล่องเนี่ยก็จะมีภาพที่ตัวที่กำลังจะ release กำลังจะวางจำหน่ายในอนาคตออกมาเหมือนกันนะครับ ผมว่าถ้ามาครบเซตแล้วเนี่ยมันก็พอเข้าใจได้นะว่าทำไม Bumblebee เป็นตัวเท่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีพวก Optimus มีพวกอะไรพวกนี้มาครับ ซึ่งพวกนี้ขนาดตัวใหญ่กว่า ผมว่าดังนั้นก็เลยต้องทำตัวเล็กไว้ก่อน แล้วอย่างที่2นะครับ ไอ้เจ้านี่แปลงร่างไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสงสัย แต่สำหรับผมผมก็ยังมองว่ามันคุ้มนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้มันต่อสนุกดี แล้วมันก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นพวกโมเดลชุด kit ได้ประกอบได้ทำอะไรพวกนี้ครับ ผมว่าก็ยังโอเคอยู่นะ จุดที่เป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะครับ เท่าที่ผมเห็นก็คือไอ้พลาสติกส่วนที่ผมบอกว่ามันคล้ายๆกับยางนุ่มๆเนี่ยครับ มันแต่งไม่ค่อยได้นะครับ คือแน่นอนว่าด้วยความที่เวลาเราตัดมาจากแผงเนี่ยมันจะมีเศษ หรือมันจะมีส่วนให้เราต้องใช้มีดแต่ง แต่พอเราใช้ art knife แต่งเนี่ยครับด้วยความที่ art knife มันเป็นของมีคม แล้วพลาสติกเนี้ยมันค่อนข้างนุ่ม มันเลยกลายเป็นเหมือนเอามีดไปกรีดยางครับ มันทำให้เราตัดแต่งอะไรได้ไม่เหมือนกับพลาสติกที่เป็นแข็งๆ ผมว่าอันนี้ก็ดูเหมือนเป็นข้อด้อยเหมือนกัน แต่ก็ไม่ถือว่าซีเรียสมากนะครับ มันแค่รู้สึกแปลกๆ สำหรับของแถมนะครับก็จะมีพวกฐานสำหรับใช้ action ทำท่าต่างๆมาให้นะครับ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่า อันนี้ไม่ใช่ฐานสำหรับค้ำนะครับ เพราะว่าเจ้านี่เนี่ยสามารถยืนได้ด้วยตัวเองครับ เจ้านี่ก็จะมี part เสริมมาให้ด้วยนะครับ เป็นหัวเวอร์ชันที่สวมหน้ากาก แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นประตูรถขนาดเล็กสำหรับเปลี่ยน เพราะว่าถ้าใครไม่ชอบบานประตูบานใหญ่อย่างนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นประตูเล็กแล้วก็พับลงได้ เพื่อพับเก็บนะครับ แขนขวาเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นปืนได้ แล้วก็ มีมือแบมาให้นะครับสำหรับทั้งสองข้างเลย ซึ่งหลายคนน่าจะชอบนะครับ พวก part เปลี่ยนแบบนี้ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมเป็นประเภทเรียกว่าประกอบยังไงก็อยากให้มันอยู่อย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา 650 บาทนะครับ รวมค่าส่ง ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างโอเคกับคุณภาพที่ได้นะ สำหรับคนที่ชอบโมเดลประกอบนะครับ ผมว่าตัวนี้ต่อค่อนข้างสนุกทีเดียว แล้วก็ใช้เวลาไม่มาก แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ชอบงานประกอบนะครับ หรือว่าต้องการเน้นคุณภาพต่อราคามากๆ เรียกว่าเน้นความคุ้มเนี่ย หรือว่าต้องการ B เวอร์ชันที่แปลงร่างได้นะครับ ผมแนะนำว่าลองเพิ่มเงินอีกนิดนึง ปรับไปเล่นพวกของเล่น Transformer ที่เป็น Action Figure เนี่ย ผมว่าน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ รีวิวกันมาถึงขนาดนี้นี่ก็ไม่รู้ว่าใครจะโดนป้ายยากันไปบ้างหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะทำอะไรเพื่อนๆไม่ได้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเจ้าตัวนี้ แบบเห็นแล้วไม่อยากได้เลยอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ โอเค วันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในวิดีโอหน้านะครับกับ Transformer by Nu ผมจะมีอะไรมานำเสนอนั้นก็ รบกวนติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่านนะครับ ไว้พบกันวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ